นี่เป็นภาพดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่ผุดขึ้นมาจากดิน ผ่านฟางข้าวที่คลุมดินไว้ เพื่อรักษาความชื้นทำให้กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่ปลูกนั้น สามารถเจริญเติบโตได้ดี และมีดอกผุดขึ้นมาให้ได้เก็บกินในช่วงนี้ ซึ่งเรียกว่าดอกดิน โดยนายบุญหลายปัตยา ชาวบ้านอุยศรีตำบลอัคคำอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ได้กล่าวว่าต้นปลูกต้นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งมาประมาณ 6 ปีแล้ว โดยปรับเปลี่ยนนาข้าวจำนวน 3 ไร่ มาปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งกว่า 10,000 ต้น และกำลังเตรียมขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มเติมเป็น 5 ไร่ เนื่องจากการปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับการทำนาปลูกข้าว โดยแปลงปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่เห็นอยู่นี้ อายุการปลูกประมาณ 3 ปี ซึ่งในปีนี้เริ่มมีดอกดินก็คือดอกกระเจียวที่ผุดขึ้นมาจากดินที่ปลูกกระเจียวไว้ โดยตนได้เริ่มเก็บดอกดินขายมาตั้งแต่หลังสงกรานต์แล้ว แม้ว่าจะมีปัญหาอากาศที่ร้อนจัด แต่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโต และออกดอกของกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งแต่อย่างใด ซึ่งเคล็ดลับในการดูแลให้กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งสามารถเติบโตได้ดีก็คือ การใช้ฟางข้าวมาห่มดินพื้นที่ที่ปลูกให้หนาพอสมควร ซึ่งในส่วนของแปลงกระเจียวในพื้นที่ปลูกที่เห็นอยู่นี้ ถือว่าได้เก็บดอกดินมาอย่างต่อเนื่อง สามารถเก็บขายได้ประมาณวันละ 500 บาท และเมื่อเข้าสู่หน้าฝน หลังจากที่มีฝนตกลงมา ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งก็จะให้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น และจะเป็นการออกดอกกลางลำต้น ช่วงนั้นคาดว่าน่าจะมีรายได้จากการขายกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งให้ได้ผลดี สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 065 687 3174 ครับ
มันร้อน
เทคนิคของผมอ่ะคือเอาฟางคลุมหนึ่งประโยชน์ของมันให้เกิดความชุ่มชื้นของดิน
ครับ ครับ ครับ
สองบ่ให้หญ้าขึ้น
ครับ
ก็ว่าการเราคลุมเฟียงอ่ะมันสิมีความชื้น ดอกโดยดอกดินเนี่ยเขาจะได้เก็บก่อนหมู่เพราะหยังมันมีเฟียง มันจะเกิดความชื้นครับ
อืม ครับ
คือเขาจะเก็บตั้งแต่เดือนเมษา
ครับ
ก็ว่าทั้งอื่นฉันบ่คลุมเฟียง บ่ทันได้เก็บหรอกครับ คือแม่นฝนตกมาพูดถึงอ่ะแม่นฝนตกมาหน้าดินก็แห้งไว ความชุ่มชื้นของดินมันก็บ่พอหรอกกระเจียวมันก็บ่ผุด
อืม ครับ
อาจสิผุดต้นสองต้นจั่งซี้
ครับ
มันก็จั่งใดอะสู้เอาฟางคลุมดีกว่าครับแนะนำเป็นจั่งซั้น
ผมเห็นคลุมหนาบักคักเลย
หนาคือผมปีกายเนี่ยคลุมบ่หนาหญ้าขึ้นก็ขึ้นอยู่ขึ้นไวอยู่คือคลุมหนาเนี่ยผมบ่ให้หญ้าขึ้นเลยแต่ว่าถามว่าดอกกระเจียวเขาแทงขึ้นมาได้บ่แทงหน่อขึ้นมาได้ทะลุฟางขึ้นมาได้ครับบ่มีปัญหาหยังแต่ว่าข้อดีของมันความชื้นหญ้าสิบ่ขึ้นขึ้นบ่หลาย
ครับ ครับ อืม อืม เราบ่รดน้ำเลยแม่นบ่ครับนี่
อันนี้ผมเก็บดอกมาผมบ่เคยหดเดะ คือฝนก็บ่ตกก็ว่ามีความชุ่มชื้นก็ว่าช่วงนี้มันเป็นเดือนเมษา ซั้นผมรดน้ำไป เวลาเราปิดน้ำแดดจัดนี่ตอนเที่ยงตอนบ่ายช่วงนี้มันก็40กว่าองศา
ครับ
มันสิเฉาอะครับ มันสู้แดดบ่ได้มันเหี่ยวผมก็แบบดิแบบเห็นแบบสภาพแล้วมันบ่ไหวผมก็เลยบ่รดปล่อยมันเป็นธรรมชาติถ้าฝนตกมาใส่เดี๋ยวมันก็งามเองของมันน่ะครับ
อาศัยน้ำค้าง
แม่นครับ
อ๋อ
ผมก็ได้ว่าทำเป็นฤดูกาลของมันเลย สปริงเกอร์น้ำหยังก็มีก็ว่าผมบ่เฮ็ดครับ มันแดดจัด
ครับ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 
ประมาณนั้น
ช่วงนี้แต่ละต้นเนี่ย แต่ละกอเนี่ยสิดอกดินมันจะมีหลายปานใดครับให้เราเก็บ
ลางมื้อก็กอหนึ่งก็สามดอกก็มีสี่ดอกก็มี
อือฮึ
เริ่มต้นที่หนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอก
ครับ
บางกอก็ได้สี่ดอก บางกอก็ได้สามดอกครับ
ครับครับ
แต่ละเหง้า มันให้หลายนะครับ
แต่ละเหง้าแต่ละเหง้า
แม่นกันหมุน
แล้วก็ดอกกลางต้นเหง้าเก่าเนี่ยมันก็ยังสิขึ้นดอกกลางต้นอีก
ถ้าบางมื้อนี่เขาเก็บสองดอกนี่เห็นบ่ครับ
ครับ
มื้ออื่นมันก็โผล่มาอีกนี่เห็นบ่มันไข่แล้วครับนี่
ครับครับ
นั่นแหละเขาก็ได้เก็บอีก
ครับ
เก็บอีกดอกหนึ่งจังซี่แหมครับ มันหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ
ครับครับ บ่ต้องใช้น้ำหลาย
แม่น บ่ได้รดน้ำ
แล้งปานใดก็อยู่ได้
แม่น ทน ได้เก็บดอก คือมันเป็นแบบอาชีพที่แบบสำหรับผมมันดีมากเลยนะ
ครับ
เขาปลูกไว้หลายไร่อะ พี่น้องบางคนก็ว่า โอ้ บ่มีน้ำหด บ่ต้องไปคิดครับ ตามฤดูกาลมัน ขอให้มีฟางคลุม เฮาสิได้เก็บดอกดินก่อนหมู่
ครับ
บ่ต้องรดน้ำก็ได้ครับ
อย่างเช่นปีนี้ชัดเจนเลย ปีนี้มันฮ้อนคัก
แม่น 40 กว่า
ก็ยังได้ดอกคือเก่า
แม่นครับ ได้
ดอกดินขึ้นมาเร็วซะด้วยซ้ำก็ยังงามๆคือเก่า
แม่นครับ แม่นครับ
เดี๋ยวฝนมานี่แฮงสิพุขึ้นมาคักอ๋อ
แม่นครับ
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าดีครับ
ครับ เอาเถอะพี่น้องสนใจครับ อยากศึกษาเรียนรู้ครับ
ถ้าพี่น้องสนใจก็เบอร์โทรก็ได้ครับ โทรเข้ามาครับ 065 ครับ 687 3174 ครับ 065 687 3174 ครับ
ครับ อยู่ไสครับนี่
พิกัดนะครับ บ้านอวยศรีครับ ตำบลอาคาคำ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับ
ครับ
โทรเข้ามาได้ตลอดครับ
ครับ มาปรึกษาซื่อๆก็ได้
แม่นครับ
พร้อมให้ข้อมูล
แม่น
บ่ซื้อก็บ่ว่า
ครับ ทั้งสวนก็มีหัวพันธุ์อยู่ครับ
ครับ
ก็ว่าสิใกล้แล้วครับ สิเหลือบ่หลาย
ครับ